โอ้โหชนเด็กด้วย ทีแรกมันชนมันชนข้างในก่อนแล้วก็ถอยมาปุ๊บใช่ไหมแล้วชนคันเขียวแล้วก็พุ่งมานี่เลย ออกออกไปจากตรงนู้นอ่ะแล้วก็พุ่งเนี่ยชนมาเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ทำไมตกใจหรืออะไรไม่รู้แต่ขี่แบบแรงมากเลยนะ ตั้งใจมากไม่น่าตกใจอ่ะ
ผมกำลังจะมาพอดีเนี่ย
เขาเหยียบพุ่งเข้ามาเนี่ยเด็กมานั่งอยู่เนี่ยนี่ไม่ทับตายค่ะ ลงมาเลยไม่ต้องแป๊ะ โทรเลยโทร
ครับเออในระหว่างนั้นแม่ทำอะไรอยู่ครับผม
เออนั่งขายของอยู่กัน
ครับ
อยู่ค่ะ
ขายที่ร้านนี่ใช่ไหมครับ อ๋อ ครับเออเล่าให้ฟังนะว่าเกิดเหตุยังไงครับ
ก็คือว่าเราอ่ะได้ยินเสียงรถชนกันก่อนคู่กรณีอ่ะเขาเขาถอยชนคันสีเขียวที่จอดนะคะ
ครับ อ๋อคันเขียว
ถอยหลังชน
ครับ
แล้วทีเนี้ยเราเปิดมาก็ถอยหลังชนแล้วเขาก็ พุ่งหนีมาค่ะพุ่งมาที่ร้านเรา
ครับ
ซึ่งเรากับแม่นะคะกระเด็นไปก่อนแต่เด็กอ่ะตอนแรกเข้าใจว่าลูกนั่งอยู่ตรงที่เขาชน
อืม
แต่ลูกอ่ะลุกมาทันก็เลยว่าไม่โดนเหยียบ
ครับ
ก็แค่ว่าไหล่หลุดแล้วก็มีเย็บตามขาค่ะ
อ๋อ
แล้วก็แม่เป็นหนักหัวเข่า
อ๋อ
แล้วก็เป็นรอยห่อเลือดแบบเข้าฝ่ามืออย่างเงี้ยเป็นก้อน
ครับ
แต่ตัวหนูอ่ะเจ็บน้อยเป็นแค่ฟกช้ำเฉย
ตอนนั้นก็อยู่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับครับ
แล้วเขาก็พุ่งไปที่ร้านนะ
ครับ
คือข้าวของเราอ่ะพุ่งไปหมด
อืม
แต่ว่าโชคดีที่ว่าเราเราได้ยินเขาชนก่อนไม่งั้นเขาพุ่งมาก็เหยียบตายคาที่
อ๋อ
ประมาณ
ลูกชายนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ
นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อนั่งตรงนี้
ที่นั่งโต๊ะไม้
อ๋อ
เรานั่งกันอยู่ตรงนั้นนั่งกินนั่งเล่นอย่างเงี้ย
ครับ ตอนนี้อาการของลูกชายเป็นไงบ้างครับ
ก็เจ็บหัวไหล่อะค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าเขาผวาด้วยเหตุการณ์ แล้วก็แม่ก็ลุกเดินลำบากเพราะว่าหัวเข่าเขาเจ็บอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วก็สภาพจิตใจก็แย่ทั้งคู่ค่ะ เพราะว่าภาพมันหลอนเนาะ
ครับ
เห็นคาตาเพราะว่า
อืม
เพราะว่าลูกเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยอะมีโอกาสโดนเหยียบ
ครับ อืม
แล้วเขาโชคดีเขาลุกมาดูเหมือนกัน
ครับ
ก็เลยแค่ว่าไม่โดนทับ แต่น้ำมันก็ลวกตัวนะคะ ดีที่ว่าปิดเตาทัน
อืม อ๋อครับ
ก็เลยรอดจากตรงนั้นมาแค่หัวไหล่หลุด กับว่ามีเย็บตามบาดแผล
ครับอืมตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลไหนครับ
ตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลมานอนพักตัวที่บ้านเนี่ยค่ะ ซอยเปรม
ครับ อ๋ออยู่ที่
ทั้งทั้งยายทั้งหลาน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางเอ่อผู้ที่ขับรถอะครับได้คุยอะไรกับเขามั่งครับ
เออตอนนี้ยังไม่เจอคู่กรณีนะคะ มีแค่คู่กรณีอ่ะส่งคนสนิทมาพูดคุยค่ะ
อืม
ว่าเขาจะรับเออช่วยทำร้านช่วยรักษาค่าพยาบาลอะไรอย่างนี้ค่ะเขาเขามีมีการพูดออกมาค่ะ
ครับ
แต่ต้องรอดูอีกที
อืม ส่วนเอ่อคนที่ขับรถอะได้คุยไหมหรือว่ายังไม่ได้
ยังไม่เจอค่ะ ตั้งแต่เจอกันที่โรงพยาบาลก็ไม่เจอเลย
ไม่เจอเลย
เขาคงจะตกใจแล้วก็ส่งคนสนิทมาคุย
อืม
เพราะว่ามีแค่คนสนิทที่ติดต่อกันเท่านั้น
ครับแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาว่าอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ต้องต้องรอต้องรอคุยกันอีกทีอะค่ะเพราะว่าเราแค่พูดคุยกัน
ครับ
เรายังไม่รู้ยังไม่มีลายลักษณ์อักษรหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแค่มาคุยปากเปล่าเฉยๆ
แค่มาคุยแบบเปล่าแค่เบื้องต้นเขาแค่รับปากว่าจะซ่อมแซมทุกร้าน แล้วก็จะช่วยรักษาลูกเรากับแม่เราอย่างเงี้ย
อืม
ก็ขอให้มันเหมาะสมไปตามสภาพอ่ะ
ครับอืมเอ่อคนขับรถนี่เคยเห็นหน้าเห็นอะไรบ่อยไหม
เคยเห็นค่ะอยู่ในซอยเนี่ยแหละค่ะ
อ๋ออยู่ในซอยเนี้ย
เขาจะเมาอย่างนี้
อ๋อครับ
เขาจะเมาอย่างนี้เพราะว่าเราเคยขายกับกับแก้มให้เขาเขาชอบมาซื้อกับแก้ม
อืม อ๋ออายุประมาณเท่าไรอะครับ
หกสิบขึ้นแล้วค่ะ
หกสิบขึ้นแล้วอ๋อชอบ
หกสิบขึ้นแล้ว
กินเหล้าอะไรประจำ
เป็นประจำค่ะถามตามร้านเลยค่ะแกคนคนคนลุงคนเนี้ย
ครับอื
ค่ะ
มครับ
ก็ไม่น่าจะตกใจหรืออะไรค่ะน่าจะเมาสถานเดียว
อืม อืมผมวันนี้ขายอะไรนะครับ
ขายไก่ทอดกับผลไม้ค่ะ
อืมช่วงนั้นนี่เกิดเหตุเวลาเท่าไรครับเนี่ย
ประมาณห้าโมงครึ่งถึงห้าโมงสี่สิบเนี่ย
อืมคน
ตอนชนอ่ะ
เสียหายอะไรไหมครับในร้านของเรา
ก็พังหมดนะคะมีแค่อันเนี้ยที่ยังอยู่เพราะว่าเขาเสยไปตรงนู้น
อ๋อ
เนี่ย
ครับผมครับ
มอไซค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพังของอย่างนะคะเป็นเศษเนี่ย
อ๋ออ๋อนี่เลยนะโอเคครับ
อยู่นั่นเลย
อ่าคนที่มาคุยเมื่อกี้นี่คือใครครับ
น่าจะเป็นเอ่อแฟนของสารวัตรหรืออะไรสักอย่างค่ะยศตำรวจอะค่ะเป็นคนสนิทที่รู้เขาบอกว่ารู้จักกันมา
ครับ อ๋อเป็น
ยี่สิบ ปี
อืม
เขาอาจจะตกใจก็เลยส่งคนสนิทมาพูดแทน
ครับอ๋อคนสนิทแล้วก็เป็นเป็นตำรวจเป็นญาติ
แฟนเออแฟนผู้ชายเขาอะค่ะเป็นคนรู้จักกันที่เป็นตำรวจ
อืม ที่เป็นตำรวจ
เขาก็เลยคนที่เป็นตำรวจเนี่ยเขาส่งภรรยามาพูดคุย
อืมส่วนคนที่ก่อเหตุอะไรยังไม่ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้อะไรกันเลย
ยังยังไม่ออก เขาอาจจะ กลัวด้วยหรืออะไรสักอย่างยังไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าส่งแค่ผู้หญิงท่านนี้มา
อืมถ้าหากว่าเขาคุยอย่างเงี้ยเราเราอยากจะไปเจรจาที่ไหนตกลงอะไรยังไงที่ไหนบ้างครับ
ก็ที่โรงพักอย่างเดียวค่ะให้ตำรวจอะไรอย่างเดียวเลยค่ะเพราะเอาให้มันเหมาะสมอะค่ะเราไม่ได้ว่าต้องการเยอะอะไรต้องการแค่ให้เขารับผิดชอบในส่วนที่เขาต้องรับผิดชอบ
อืม ครับ ครับ ครับไม่ใช่ว่ามาเจรจาตรงนี้ด้วยปากเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขอให้แบบตรงไปตรงมากับเราหน่อย
อ๋อ ครับ
เพราะเขาเมาแล้วขับค่ะ
อืมอยากให้มีลายลักษณ์อักษร
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่อยากให้เรื่องนี้เงียบด้วยเพราะว่าไม่ใช่แค่เกิดขึ้นกับเราอะก่อนหน้านี้เราก็เห็นทุกวันอยู่แล้วเมาแล้วขับชน
ครับ
บางคนถึงสูญเสียถึงชีวิตนะคะ
อ๋อครับ
เรายังถือว่าโชคดีที่ลูกเราไม่โดนทับ
อืมตกใจไหมครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ ตกใจมากค่ะเพราะเราคิดอยู่แล้วว่าลูกเราโดนเหยียบแน่ๆแต่ยังโชคดีที่ลูกเราลุกขึ้นมา
อืม ครับผม
ก็เลยเป็นแค่ไหล่หลุดโดนเย็บแค่นั้น
อืม
ค่ะ
ครับผมครับ
เนี่ยเราเราเราไม่รู้หรอก
ครับ
เราไม่เห็นละมัวเก็บมัวเก็บของที่ร้านอยู่
อืม
คือได้ยินที่ว่ามันชนแล้ว
ครับตอนนั้นเนี่ยคือตอนก่อนที่เขาจะชนเขาเข้ามายังไงอะครับคุณลุง
เออ คือส่วนใหญ่พี่คนเนี้ยเขาจะมาส่งแฟนเขาทุกเย็น
ครับ
มาส่งแฟนเขาทุกเย็นก็คือเขาจะจอดอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
จอดตรงร้านตรงเนี้ย
ครับ
เพื่อแฟนแกลง แล้วแกก็จะเข้าเอารถมาจอดลานจอดรถ
ครับ
ใช่แล้วก็จังหวะเข้าเนี่ย มันมีรถ แล้วเข้าไม่สุดพอเข้าไม่สุดปุ๊บแกใส่เกียร์ถอยอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วคงจะเหยียบคันเร่งเลยอ่ะ แล้วก็หมุนมาชนรถผม
อ๋อแต่ว่าก่อนหน้านั้นไปชนรถเก๋งก่อน
ใช่เฉี่ยวนิดเดียวไม่เยอะ
ครับแล้วพอชนรถเราเสร็จแล้วรถเขาเป็นยังไงต่อทีนี้หลังจากที่ชนรถเราเสร็จ
พอชนรถเราเนี่ย หน้ามันสะบัดไปทางด้านนี้
ครับ
หน้ามันสะบัดออก
ครับ
พอสะบัดออกแกก็เข้าเกียร์เกียร์เดินหน้า
ครับ
เข้าเกียร์เดินหน้าแล้วแก แกน่ากลัวจะเหยียบคันตกใจอ่ะเหยียบคันเร่งมันก็พุ่งไปนู่นเลย
อ๋อแต่ว่าตอนชนรถเรานี่คือถอยชน
ใช่
อ๋อแต่แต่ตอนที่ชนรถเก๋งคือหน้าเข้าชน
คือ ใช่
อ๋ ทีนี้ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยรถเราได้รับความเสียหายอะไรยังไงได้ประเมินความเสียหายไว้เท่าไหร่บ้าง
ก็หมื่นกว่าบาทนะ
ประมาณหมื่นกว่าบาท
ใช่
แต่เบื้องต้นได้พูดคุยกับฝั่งคนคนคนขับหรือยังอะ
แต่ เอาคุยแล้วคุยทางทางฝั่งคนขับแล้วก็แฟนเขาอะไรเขาคุยเรียบร้อยแล้วก็โอเคเขายินยอมชดใช้ให้
อืมเบื้องต้นเราติดใจอะไรไหมครับคุณลุงหลังจากที่เขา
ไม่ไม่ก็เขาก็คุยดี
ครับแต่เมื่อวานดูดูแล้วเขาเขาเห็นเขาเมาไหมลุงเมื่อวาน
คือเมาไม่เมาเราเรา
เราไม่ทราบนะ
เราไม่รู้อ่ะ ตัวเขาอะนะ
ครับ
แต่แต่พี่คนนี้คือแก แกกินเหล้าอยู่ตลอด
ครับ
ใช่
อืมแต่เบื้องต้นพอหลังจากชดใช้เราก็ไม่ไม่ติดใจอะไร
ใช่ฮะ ก็คนก็คนในหมู่บ้านนี้แหละ
ครับ
คนอยู่ในหมู่บ้านนี้
คนคุ้นเคยกันนะลุงเนาะ
ใช่ใช่
โอเคครับ
แต่แกก็นิสัยดีเขาก็รับผิดชอบอะไรหมด
อ๋อ